หลักสูตร หนึ่ง ปี จะแบ่งเป็น สอง ห้วงนะครับ หก เดือนแรกเนี่ยจะเรียนรวมกันที่โรงเรียนนายสิบทหารบก แล้วก็ หก เดือนหลังจะแยกเหล่านะครับไปตามเหล่าสายวิทยาการไล่ตั้งแต่ทหารราบม้าปืนช่างสรรพวุธหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พูดง่ายๆก็คือถ้าอยากไปบู๊เลยเนี่ยก็ต้องไปเหล่ารบนะครับเหล่าทหารราบหรือว่าเหล่าทหารม้านี่ฮะขับรถถัง แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่อยากจะบู๊แล้วแบบว่าพอแล้วกับการแบกโหลดเนี่ยแค่ในโรงเรียนก็มากพอแล้ว จะเลือกไปเหล่าช่วยรบก็ได้นะครับหรือว่าเหล่าสนับสนุนการช่วยรบอย่างเช่นเหล่าการเงินเหล่าพลาธิการ สื่อสารขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันมีค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับในทบมีทั้งหมด สิบเจ็ด เหล่านั่นเอง โดยเงื่อนไขในการเลือกเหล่านะครับก็จะวัดจากผลการเรียนแล้วก็ผลคะแนนจากการสอบปลายภาคนะครับรวมทุกอย่างทั้งเรื่องคะแนนร่างกายด้วย แล้วก็จะมาจัดลำดับกันนะครับใครที่ได้ลำดับดีๆ หรือว่าต้นๆเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เลือกก่อน เหล่าดีๆเนี่ยก็จะหมดไปก่อนนะครับเหล่าหลังๆก็จะเป็นเหล่าที่คนเขาไม่ค่อยจะเลือกกัน แต่ว่าจะมีโอกาสพิเศษสำหรับคนที่สอบได้ลำดับต้นๆนะครับก็คือสอบได้ลำดับที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด คิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของรุ่นนะครับในตอนนั้นเนี่ยรุ่นของผมมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นาย ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะได้รับโควต้าไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหาร ซึ่งในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการคัดเลือก